สวัสดีจ้า มาพบมาพ้อกับแม่เอมม่าตอนเช้าๆ เด้อ เบิ่งว่าสิลงมาเอาอาหารให้กระต่ายน้อย <laughs> ฮอยตีนพี่ออยเด้นี่ <laughs> มันไปโรงเรียนแต่เช้า ออกจากบ้าน 6 โมง 55 เรียนในเมืองเนาะ เห็นฮอยตีนก็เลยมาไปหยิบกล้องมาถ่ายก่อนนะ หิมะลงอีกเมื่อคืนนี่ พี่น้องเอ้ย หิมะลงใหม่เด้นี่ ลงอีกแหมเมื่อคืนนี่พุ้นน่ะ คุณสาเห็นหิมะลงหลาย หิมะก็เต็มบันไดเนาะ มื้อเช้านี่พี่ออยอันไปเฮ็ดงานน่ะแหม <laughs> ฮอยเห็นตีนฮอยบาทานิดนึง แม่เอมม่าไปส่งเอมม่ากลับมาเลยมาเห็นเพิ่นอันดันหิมะ เลยสิมาถ่ายให้เบิ่งว่าดันหิมะอันอยู่นอร์เวย์ใช้รถแทรกเตอร์ดันเป็นจั่งใด บ่คือดันคนเด้อ <laughs> รถสีขาวๆ น่ะ จะแม่นรถผู้ใดมาจอด บ่ตื่นเช้ามาไปส่งเอมม่ามื้อเช้านี่เห็นอยู่แหม รถเขาเจ้าเสียหรือว่ารถมานัดเจอกันพบรักกันเมื่อคืนนี่ก็เลยไปนำกันบ่ อีอันนั้นก็ได้ลืมรถไว้ ถิ่มรถ บ่แม่นลืมรถ อีนั่นก็ถิ่มรถไว้แหละ <laughs> ไปกับผู้บ่าว นี่จอดไว้จั่งซี้บ่ได้เด้พี่น้อง คันตำรวจพ้อมีคนแจ้งนี่ จอดเกินมื้อหรือเกินจักชั่วโมงนี่ เขาเจ้าก็มาจับเด้อ ได้เสียเงินค่าปรับเด้ ค่าจอดดุนเด้ เขาเจ้าก็ได้ ตอนเช้าเนาะ เขาเจ้าก็ไปเฮ็ดงาน มันก็ช้า มันก็เสียเวลาช้าแหน่ เพราะว่าคนไปเฮ็ดงานรถหลายนะแหม แต่ว่าก็ต้องดันตอนเช้านี่แหล้ว เพราะว่าบ่ดันตอนเช้า มันสิเอารถนัก คันมันล้นหลาย หิมะหนาเนาะ ก็เสีย เอ้ย เพิ่นอยู่ข้างล่างก็สิไปขับไปทำงานบ่ได้ เพิ่นก็สิขับไปเฮ็ดงานบ่ได้ แม่เอมม่าก็สิขับไปส่งลูกบ่ได้นั่นล่ะ แต่ว่าคันตอนเที่ยงตอนบ่ายมันหลายก็ต้องดันอีกเด้พี่น้อง บ่แม่นว่าดันหรือว่าดุดเทื่อเดียวแล้วเด้ คันหิมะลงหลายก็ต้องดันออกอีกนะแหม โอ้ย อีโตนผัวเด้เนาะ หำสิบ่หดเบิดบ่เนาะ นั่งอยู่เทิงรถอันแทรกเตอร์นั่น เพราะว่าต้องใช้เวลาโดนเด้ ตอนเช้าคนไปเฮ็ดงานหลายเห็นบ่ เดี๋ยวรถทางซ้ายก็มา รถทางขวาก็มา เห็นบ่ ใช้เวลาโดน หดบ่เนาะเฒ่าเนาะ ดันจั่งซี้ก็อันตรายอยู่เด้ เพราะว่ามันต้องถอยรถออกไปทางอันทางใหญ่เนาะ ก็ระวังเวลารถไปรถมา อันตรายแล้วก็เสียเวลาพร้อม เพราะต้องรอรถดันจั่งซี้ล่ะ มันบ่ดันนี่ก็เต็มถนน รถก็ขึ้นลงบ่ได้เด้พี่น้อง เดี๋ยวมันก็สิกองใหญ่ขึ้นใหญ่ขึ้นเด้ คันหิมะบ่ละลาย ถังขยะก็หิมะเต็ม ถังขยะก็ได้ น่ะ ยังลงมาเต็กอยู่เด้ เจ้าเห็นบ่เด้ หิมะมันยังตกมาเต็กอยู่ แต่ว่ามันเพียงแต่ว่ามันตกบ่หนานะแหม เห็นบ่ แล้วว่าบ่ดันแล้วล่ะ รถหลายโพดแล้วว่า พี่มาดันให้เมียพี่แล้วว่า <laughs> บ่แม่น สิมาดันนี่หม่องทางอันข้างบ้านแม่เอมม่านี่ หม่องนี้ เราสิมาดันหม่องนี้เด้อ บ่ได้เข้าใจผิด อย่าไปดีใจนะเจ้านะ แม่เอมม่าว่าผัวสิมาดันให้ เขาสิมาดันหิมะหม่องนี้ มาเบิ่งอัน <coughs> คุณสาดันหิมะอีกรอบ เพราะว่ามื้อเช้านี่เพิ่นดันแต่เช้าๆ นั่น เพิ่นว่าอันน้าเพิ่นบ่ทันได้ตื่น ก็คือน้องสาวของพ่อเพิ่นน่ะบ่ทันได้ตื่นว่าซั่น อยู่บ้านหลังนั้น เพราะว่าเพิ่นก็ 90 กว่าปีแล้วเนาะ อยู่บ้านหลังพู้นนั่นน่ะ เพิ่นก็เลย เนี่ยอยู่หลังสีเทาๆ นั่น เพิ่นก็เลยว่าเซาดันดอก ย้านอันเขาได้ยิน ย้านเขานอนตื่นว่าซั่น เพิ่นว่า เพิ่นฮักอันน้องพ่อเพิ่นเนาะ <laughs> ก็เลยมาเริ่มดันใหม่บัดนี้ ใกล้สิ 2 โมงแล้ว มาดันใหม่ หิมะก็ตกอีก หาก่อนเช้าเด้ แต่อีโตนเนาะ เรือยอชต์ลาวก็ได้ เออ เรือยอชต์ราคาเป็นล้านแหม <laughs> ของผัวข้อยแหม ถ้าเจ้าเบิ่ง โอ้ย หิมะตกใส่มันลาวก็ได้ เออ อันเดี๋ยวลาวดันมากองไว้ตรงนี้แหละ คันมันหลายๆ แล้วก็กองจูนพูนบักใหญ่เลย เด็กน้อยก็มาเล่นตะลาดเลย เอมม่านะ เอามาเล่นบักตะลาด บักสไลเดอร์ใส่นี่แหล้ว ฟืนลาวตัดบ่ทันได้แล้ว หิมะมาก่อน ตัดแล้วแล้ว แต่ว่าบ่ทันได้ผ่า เดี๋ยวเวลาผ่าฟืนเดี๋ยวสิถ่ายให้เบิ่งเด้อ คักๆ เด้ บ่แม่นเอาขวานสับๆ คือสมัยก่อนนี่เด้ มันสิมีเครื่องผ่าจากหลังจากรถแทรกเตอร์เลย ดังกวาก เฮาก็ยืนใส่มันก็กวากกวากออกสี่แซกเลย ตอนแม่เอมม่าใหม่ๆ อันผ่าซอยคุณสาอยู่ มาแล้ว ดันมาแล้ว จอดให้เมียถ่ายรูปก่อนเด้ ลาวก็ได้ เออ ถอยเฒ่าถอย หมอขับรถไปส่งเอมม่ามื้อเช้านี่ แม่เอมม่าก็มาจอดนี่แหละ เห็นบ่ หิมะมันตกใส่ไม้ดินี่ <laughs> บ่ได้จอดลงรถ เออ คือบ่จอดลงรถเลยมื้อเช้านี่แหม โอ้ บ่จอดเพราะว่าแม่นพ่อเอมม่าสิดันหิมะ นั่นแหละ ก็เลยบ่ได้จอดเด้ ขึ้นมาใหม่เด้นี่ ตกใส่ใหม่เด้นี่ หิมะตกใส่อันหน้าต่างรถแทรกเตอร์เพิ่น เพิ่นเลยจอดกวาดซะก่อน <laughs> ย่างมาถ่าอยู่พี้ที่เฮาน่ะ ก่อนที่เขาจะถอยดากซน มันจะเด็ดสมอเล่ โอ้ ดอกไม้ดอกตอก แหม เก็บแนวดอกไม้ก็บ่ทันได้แล้วอยู่ มันยังเป็นดอกงามๆ ดอกตูมก็เต็มหนึ่งแหม หิมะมาก่อนน่ะ เสียดายดอกไม้ เฮ็ดจั่งใดล่ะ ขุดไปปลูกในเฮือนบ่ได้เนาะ เบิ่งกรงโอลิเวีย กรงกระต่าย <laughs> หิมะเต็ม แต่ว่าก็บ่ได้อยู่ดอกว่า มันอยู่เทิงๆ พุ้นน่ะ เห็นบ่ หิมะล้นขึ้นฮอดเทิงพุ้น จักเซนพุ้นหั่นเนาะ ชิงช้ากะบ่มีผู้ใดอยู่ ชิงช้ากะบ่มีผู้ใดนั่งพุ้นน่ะ เบิ่งมันสูงขึ้นเต็มพุ้นน่ะ เบิ่งหิมะอยู่เทิงรถเราเด้อ พุ้น หนาเต็มหนึ่ง ให้ลาวดันอยู่ทางอันจอดโรงรถซะก่อน ลาวสิมาดันทางพี้ แม่มาจั่งสิถ่าย ค้านย่างไปเบิ่งลาวดัน คันดันเจ้าของใครอยู่ บ่ค้านเบิ่งเนาะ <laughs> โอ้โห เบิดมื้อแหละ บางทีบางมื้อนะ พ่อเอมม่าน่ะได้ดุดหิมะ ดันหิมะนั่น สามเทื่อก็มีเด้พี่น้อง มื้อหนึ่งหั้นลางเทื่อ อันนี้บ่ทันได้ดันเด้อพี่น้อง เพราะว่ามันดันไปบ่ได้ มันเป็นโรงรถของอันน้องสาวปู่เนาะ ก็เลยต้องลากออกมาซะก่อน เห็นบ่นี่ เอาหิมะเกตออกมานี่ ดันมาทางหลังซะก่อน เราจั่งสิดุดไปทางหน้าบัดนี้ <sighs> ฮายา แม่น้องสาวปู่ลาวหูบ่ดีดอก <laughs> ตาลาวก็บ่ดีแล้ว ลาวเฒ่าแล้ว <laughs> ยกมือใส่เพิ่น เพิ่นบ่เห็น ออกมาเบิ่งหลานชาย ออกมาเบิ่งหลานชายเกตหิมะให้ ปกติลาวสิดันไว้นี่เด้ ทุกปีก็ได้ แต่ว่าอันนี้หิมะบ่ทันได้หลายบ่ ลาวสิดันไปไว้ทางอื่นติ รถดันหิมะพอดีเห็นบ่ เนี่ย รถเกตหิมะ ของทางอัน ของอิหยังหือ ของหลวงเด้อ ของราชการเนี่ย โอ้ย บ่ได้ออกไปถ่ายเนาะ ถ่ายบ่ทันละไปแล้ว มาดันข่อยเด้อเฒ่าเด้อ ย้านอยู่เด้ มื้อแลงพุ้นจั่งดันข่อยน่ะ ถอยมาแล้วสิพ่อใหญ่ ให้เจ้าเบิ่งน้ำแข็ง เห็นบ่ <laughs> มันหนาว มันเย็นหลาย มันเป็นน้ำไหลลงมาแล้วมันก็แข็ง มันไหลโลด เพราะว่าบ่ได้ติดไฟอันคริสต์มาสเทิงๆ ดอกปีนี้ สิติด แม่มากับพ่อมาว่าสิซื้อมาติดระเบียงสิเอา เพราะว่ามาติดอันนี้แล้วลมพัดแหม ติดเทิงอันซานหลังคาลมพัด ลมพัดแล้วก็ขาด ใช้ได้ปีเดียว ลงมาอีกแล้ว แม่เอ็มม่าลงมาแต่ข้างบน แล้วหิมะก็ลงมาอีกแล้ว เบิ่งแหม ผัวข้อยเกดแล้วแหมพี่น้องให้เจ้า ตกลงมาอีกแหม แล้วก็เกดแล้วแล้วแล้วหั่นเด้ <laughs> เกดแล้วแล้ว ก็ตกมาใหม่ ก็สิได้เกดใหม่
Holder på å filme, ja.
Ja.
Ja, ja. På posten ikke, og
Filmer noe som filmer.
Å, ja.
Protein bjert, eller? Ja. แล้วกวาดหิมะออกซะก่อน เฮาจั่งสิเอาของอยู่ในหั้นได้ มันหิมะเด้ กองหนึ่งแล้วก็กองไว้นี่แหละ แล้วเกดหิมะนะ กองไว้หม่องละหน่อยละหน่อย บ่เกดก็มีหม่องไปในฮอยรถแทรกเตอร์แล้ว หิมะลมพัด หิมะมันตกลงมาจากต้นไม้ ของป่าเห็ดแม่เอ็มม่าเห็นบ่นั่น งามนะ Mykje?
Hæ?
Mykje?
Ja, sånn.
โอ้ยอ่ะ สิเบิ่งกันว่ามีหยังลดราคาบ่ พี่น้อง อาทิตย์นี้
Reklame i posten.
<laughs> ลาวว่าบอกกับแม่ อันบอกคนเบิ่งแหน่ว่าอยู่นอร์เวย์บ่มีหยังดอก มีแต่อันที่โพสต์พี่แบบพวกสมุดกระดาษเอกสารมานี่ มีแต่เกี่ยวกับโฆษณานั่นแหละ โฆษณาขายของนั่นล่ะ ว่าซั่นละว่า บ่มีหยังดอกว่าซั่น แล้วสิเว้าใส่เมียแหละ เมียเห็นโฆษณาแล้วเมียก็สิไปซื้อ แล้วก็สิว่าแหละเนาะ <laughs> ข้อยซื้อของถืกไคกว่าข้อยซื้อของแพงได้เฒ่าเอ้ย ของแพงข้อยก็เอาไว้ซื้อยามข้อยไปร้านไทยเนาะ ของแพงซื้ออาหารไทยมากิน เพิ่นไปให้น้องสาวอันพ่อเพิ่นแล้ว เพราะว่าอันหิมะหลายลาวก็บ่ออกมา เพราะว่าลาวย้านล้ม แต่ว่ายามอากาศดีลาวก็ออกมา ลาวก็เอาไปให้พวกแม่เอมม่านำเด้ พวกโพสต์ พวกเอกสาร พวกอิหยังก็ได้ <laughs> พ่อไปรับลูกมาแล้ว ว่าสิเข้าไปข้างในก็เลยบ่ทันได้เข้า ถ่ายเพิ่น ตะเว็นจะตกดินเลยเด้อ นี่ 2 โมงนี่ 2 โมงกว่า 3 โมงหน่อยๆ ก็ตกแล้วนี่ โอ้ย
สวัสดีค่ะ มาพบกับพ่อกับแม่เอ็มม่าอีกเจอนะจ๊ะ
อ้าว เป็นหยังคือมาพบมาพ้อกับเอ็มม่า เพราะว่าหยัง เพราะอีหล่าน่ารักติ <laughs> ไปเข้าไปดิแม่
เอ็มม่าดีใจที่ได้เปิด
พรุ่งนี้เหรอ ใช่ไหม โอเค โอเคค่ะ ดีใจ อย่า เพราะว่ามันจะได้เปิด Julekalender Julekalender ก็คือ <laughs> อันนี้แม่เอ็มม่าเอาไปซัก Julekalender ก็คือที่ว่าเด็กน้อยต้องเปิดทุกมื้อ วันที่ 1 ถึงวันที่ 24 นั่นแหละจ้ะ จนฮอดคริสต์มาส เริ่มวันที่ 1 เริ่มวันที่ 1 แล้วก็ 4 เดือนธันวา แล้วก็เปิดจนฮอด 24 เด้ ว่าอยู่ว่าเราต้องดันไว้นี่ เพราะว่าเราสิดัน ห่วย เว้าผิดติพ่อใหญ่ โอ้ย เอาไปไว้หม่องอื่น แต่ว่าคันมันหลายแท้ๆ น่ะ เพิ่นสิเอาไว้นี่เด้ เอาไว้นี่กองหนึ่ง แล้วก็พุ้นกองหนึ่ง แล้วก็พุ้นกองหนึ่ง แล้วไปไว้ทางป่าอีกกองหนึ่งพุ้นเด้ อันนี้มันบ่ทันได้หลาย เพิ่นก็เลยสิไปไว้หม่องนี้ หม่องที่พวกแม่เอมม่าเฮ็ด อัน เพิ่นสิไปกองไว้ กองไว้หลายๆ เพราะมันกองใหญ่แม่นบ่ ให้แม่มันแข็งเด้ บัดนี้แม่เอมม่าก็สิพากันไปขุด ขุด ขุดข้างๆ มันเอาไปเฮ็ดเป็นกระต๊อบ เป็นกระท่อมน้อย พากันเข้าไปเล่นแหละ เอาเทียนไปจุดเล่นแหละ ในหม่องนี้แหละ เฮ็ดปีกายนี่ แล้วก็เอาเนี้ยไปย่างกินอยู่หั่น แล้วก็เด็กน้อยก็เล่นหิมะกองอยู่หั่นแหละ แต่ปีกายนี่มีต้นไม้อยู่หั่นต้นหนึ่ง เพิ่นตัดออกแล้ว หิมะอยู่เทิงหลังรถ ไหวแล้ว เข้าไปข้างในก่อน ปวดฉี่ แล้วก็ไปเฮ็ดกับข้าวกับน้ำ เอ็มม่าเลิกเรียนแล้ว เฮ็ดกับข้าวให้ลูก โอ้ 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 ขี้เถ้าเด้อ อันนี้ ดังไฟฝิงขี้เถ้า เข้าไปข้างในก่อน โอ้ คลิปนี้ก็พอส่ำนี้แหละเนาะ มันให้เบิ่งแล้วเกล็ดหิมะว่าเป็นจั่งใดก็ได้ คลิปหน้าจะมาพบมาพ้อกับแม่เอ็มม่าใหม่ ขอบคุณทุกผู้ทุกคนที่เข้ามากดไลค์กดแชร์ และก็กดติดตามเด้อ คลิปนี้ก็พอส่ำนี้แหละ สวัสดีจ้า บ๊ายบาย นี่ทอดไก่ให้เอ็มม่าก็พอ แต่ว่าพี่เอ็ดพี่ออยแม่เอ็มม่าจะกินแกงเลียงฟักทองใส่ไก่คือกัน อันวันนี้ผัวดันหิมะเหนื่อยก็เลยให้กินไก่จ้ะ เพิ่มพลังกำลังคืนนี้ <laughs> ก็ดันหิมะเมื่อยเนาะมื้อนี้เนาะ ทอดขาไก่น่องไก่ให้เรากิน น้ำไปให้สาก่อน ให้น่องไก่ลงก่อน ปรุงก่อนแล้วจั่งสิใส่บักอึเด้อ ใส่น้ำปลา ปรุงเลยบัดนี้นะ ไก่ใกล้สุกแล้วเกลือ ปลาแดก ก็น้องชู นิดนึง แล้วเราค่อยแอบใส่ทีหลังเพิ่ม <laughs> เว้าเล่นซื่อๆดอก แล้วเหลือก็ใส่อีหลีนั่นล่ะ แล้วก็ใส่ฟักทองไปโลด ไม่ต้องรอหรอก ฟักทองนะ เพราะว่าอะไร มันสุกยากเนาะพี่น้อง บักอึมันก็สุกยาก ใส่ไปโลด รอให้มันฟด รู้จักไหมฟดน่ะ ก็คือรอให้มันเดือดบุ๊บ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 ก่อน ค่อยมาชิมอีกรอบ แล้วก็ใส่อีตู่แล้ว ซิมแล้ว นัวแล้ว แต่ว่าบักอึบ่ทันได้สุก แต่ว่าแม่เอมม่าก็บ่ท่า ใส่ใบอีตู่เลย ใบอีตี <laughs> โอ๊ย ก็มันใบอีตีเนาะ ใบอีตู่นี่ ที่ใส่เลยตอนนี้ ที่จริงบ้านเฮาก็ใส่แล้วก็ปรุงเลยเนาะ แต่ว่านี่เป็นใบอีตู่แช่ช่องฟรีซ ก็เลยค้านท่าให้บักอึสุก ก็เลยใส่เลย สิไปหาอันนอนเล่นจักหน่อยพุ้นแหละบัดนี้ แต่ว่าซิมแล้วมันแซ่บแล้วน่ะแหม ก็คือใส่ให้อันเนื้อไก่สุกคักๆ แล้วก็ฟักทองสุกคักๆ แล้วก็สิพอนั่นล่ะ สิไปกินก่อนเด้อบัดนี้เด้อ จักหน่อยพุ้นเด้ บ่แม่นตอนนี้นะ ไปนอนเล่นแล้วก็จั่งสิมากิน <laughs> แต่ว่าคุณสากินนั่น กับเอมม่ากินไก่ทอดกับข้าวเหนียวอยู่ แต่เจ้าเบิ่งว่าแม่เอมม่าเป็นตารวยบ่ เบิ่งซันไลต์แม่เอมม่าซื้อตั้งแต่วันที่ 23 แล้วก็ใส่วันที่ 23 เลย ได้เทออกมาใส่จากขวดใหญ่นี่ ปี 2020 ตอนนี้ 2021 แล้วก็เลยเดือน 10 เดือนนี้เดือนพฤศจิกาแล้วเนาะ เห็นบ่ แล้วก็วันที่เท่าใด เด้แม่เอมม่ามาเทใส่ขวดน้อยนี่ ปีหนึ่งใส่อัน แต่ว่าตอนนี้มันลดราคาเลย 169 ตอนที่ซื้อน่ะ ปีหนึ่งใส่ซันไลต์แค่ 169 โครนหนึ่งแหม แต่ว่าเงินแม่เอมม่าสิสิ้นปีแล้ว คือบ่มีเงินฝากหึ ไปใสเบิดหือเงินแหม <laughs> เงินฝากน้อยเดียว บ่ได้ตั๋วดอก มีอยู่ของมีหน่อยหนึ่ง แต่มันไปใสเบิดละเงินแหม อุตส่าห์ทำท่าเขียนไว้ว่าอยากเป็นคนประหยัดนะแหม อยากแบบว่ามีการในการใช้เงินนะแหม ผัดเงินผัดบ่มีมาสิสิ้นปีละ <laughs> สิปีใหม่ละแหม ตานายเนาะ